เจ๊ฟ้ามาเยี่ยมฟาร์มไก่ของของน้องจ้าอันนี้ของน้องคู่เขียวนะคะมื้อนี้สิมาเก็บไข่ไก่จ้าตัวนี้ไข่ไก่เพิ่นไข่เด้อได้อค่ะเนี่ยไข่แล้วจ้านี่ค่ะเพิ่นถือกระตาสิเก็บไข่ไก่จ้ามาเยี่ยมเพิ่นจ้ามาเยี่ยมฟาร์มไก่นะคะ อนาคตจะเป็นฟาร์มใหญ่โตกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มต้นนะคะ ลงทุนหลายอยู่เด้อค่ะนี่ค่ะ นี่แหละค่ะกำลังเก็บไข่นี่ค่ะ อันนี้ตอนนี้เพิ่นกำลังไข่อยู่เด้อจ้าอันนี้ไข่แบบนี้โอ้นี่ค่ะไข่ไก่จ้า อันนี้ซิปเท่าไหร่นะอา อันนี้
อันไหนก็
อันนี้ซิปเท่าไหร่นี่นะขายเป็นแผงหรือขายเป็นซิป
ขายเป็นเป็นแผง
เป็นแผงจ้าอันนี้ขายเป็นแผง
แผงละเก้าสิบถึงร้อย
อันนี้ขายแผงละเก้าสิบจ้าแต่
ไข่สด
ไข่สดนะจ้าแต่ต้องจองคิวนะคะ อันนี้จองนะคะ เพราะว่าอ่า อันนี้ก็คือจองคิวนะคะ เพราะว่าอะไรลูกค้ามันเยอะ นะคะต้องจองไข่บ่ท่านจ้าเพราะว่าไข่บ่อุดมสมบูรณ์คือเจ้าของ
ไข่ไม่ทันไข่ไม่ทัน
เลยค่ะเก็บไข่ค่ะมื้อนี้มาเก็บไข่ซอยเพิ่นจ้า เดี๋ยวมื้อหน้าเจ๊ฟ้าสิสั่งไว้น้ำเพิ่นนะคะเพราะว่ามีคนสิมานำอยู่เพิ่นจะก็ชมด้วยกันเดี๋ยวสิมามือสองมือสิมารีวิวใหม่อีก นี่ค่ะ มื้อหน้าเอาไว้ให้ในเด้อสองแผง
จ้าจ้า
อีกสองมือสิมาใหม่ โอ้ยเพิ่นเหยียบไข่แตกเลยนี่ แม่นบ่นี่มันเป็นยางกำลังออกบ่นี่
บอเพิ่นเพิ่นเพิ่นห้าจะเอาออก สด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 
อ๋อนี่ค่ะไข่สดๆนะคะนี่โอ้โหเป็นยางอยู่จ้า
สด เพิ่นเหรอไปเข้าไปทางไหน
นี่แหละค่ะไก่พันธุ์อันนี้เขาเอิ่นพันธุ์อย่างนี่
ไก่ไก่ไก่ไข่
ไก่พันธุ์ไข่นะคะ
ไก่พันไข่ไฮบริด
จากหน่อยเออไฮบริดอ๋อโอ้คนกินหุ่นหัวอาหารตกลงมาคนบ่ ประหยัดให้เลยเนี่ย
แมนแต่แต่ก่อนใส่อันนี้ได้เคลียร์เลนเบ
เอิ
ร์ด
อนี่ค่ะ
เปลี่ยนมาใส่นี่เลยบ่ไหว
นี่ค่ะ
หลบก่อนค่ะหลบก่อน
อันนี้ก็คือ อ่า คือมันสมบูรณ์แล้วเพื่อกสิไข่จะสี่ละค่ะ อันนี้นะคะ ตัวนึงนี่มันไข่เด็กจะฟองเนาะ
บุ๋มหมอละฟอง
มือ มือละฟองหมอ
วันละฟองต่อตัว
นี่แหละจ้ะ อันนี้ก็คือไก่พันไข่นะคะ มันมีหลายพันธุ์เลยอันนี้พันธุ์นะขออนุลืมชื่อพันธุ์เลย
อันนี้ให้บีฟ
ไฮบริดจ้ะพันธุ์พันธุ์ไฮบริดมันจะออกสีแดง
จ้ะ
แต่ถ้าพันธุ์อ่ามันจะมีอีกหลายพันธุ์
มัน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 สิมีแบบสีขาวสีขาวก็มี
พันธุ์สีขาวๆนั่นนะคะ ค่ะ อันนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะไข่นะคะ นี่ค่ะอ่านะคะสิบแผงหนึ่งแผงหนึ่งเก้าสิบบาท แถวน้องลมนี่สั่ง นะคะสั่งตำบลพ่อไส้พ่อต่างๆนี่สั่งไว้นะคะ ถ้าไม่สั่งไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ
เนี่ยออกอีกแล้ว
แผงละเก้าสิบโอ้โหเพิ่นไข่อีกแล้วค่ะโอ้ยบริทายตอนเพิ่นไข่เลยค่ะ ไข่อีกแล้ว ไข่แล้วค่ะยังเป็นยางอยู่นี่ค่ะไข่ใหม่ๆยังเป็นยางอยู่ด้วยจ้ะเด้ออันนี้นะคะไข่ใหม่ๆเลยจ้าอันนี้ค่ะเจ้าไข่โทษค่ะ อันนี้ไข่ใหม่มันจะออกหน่อยๆเนาะยังไม่ให้สมบูรณ์เลย
จ้า
นี่ค่ะ นี่แหละค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกด subscribe เขาเจฟ้าในเด้อจ้า อยากได้ไข่นะคะสั่งเพิ่นได้นะคะตำบลโพไส้แต่ว่าต้องจองคิวเด้อเพราะว่าสั่งมื้อนี้บ่ได้ได้เพราะว่าอันนี้คิวแล้วค่ะเพิ่นได้คิวแล้วเจฟ้าสั่งไว้สอง
ประมาณสองสามวัน
สองสามวันเจฟ้าสั่งเพิ่นไว้สองสามวันสิมาใหม่เพราะว่าสิมีคนมาเบิ่งไก่นะเพิ่นอยู่อยากมาเบิ่งว่าเพิ่นเลี้ยงจังใดนะคะสั่งน้องไว้ว่าอีกสองสามวันมาเอาไว้ให้สองแผงเพราะว่าจะไปให้ลูกสาวนะคะขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ